สวัสดีครับ พวกเรา SYN-WALKER จากโรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูล จากจังหวัดสระบุรีนะครับ ถ้าจะพูดถึง Rock No L ก็คือพวกเราเล่นได้มันได้ร็อกได้โดยไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์ครับ หรือไม่ว่าจะเป็นดนตรีแนวฮิปฮอปหรือป๊อปแล้วก็จะสามารถมันได้ โดยไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์เหมือนกัน
Rock No L
แล้วเจอกัน
ไม่ต้องคิดเลยฉันในวันนี้ไม่มีเธอ ชีวิตมันจะเป็นไปอย่างไร ลำพังตัวฉันคนเดียวคงไม่พอแต่เธอเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างแต่ปากฉันเองไม่ได้บอกเธอให้เข้าใจ ก็มันคิดเองเออเองแค่ข้างใน กำลังใจฉันที่มีคือเธอ เธอ แต่ยังไงก็ตามก็รู้ตัวว่าเธอนั้นคือเบื้องหลังทุกความสุข ก็อยากบอกเธอว่าฉัน รู้สึกดี ขอเพียงเป็นหนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดียวที่หายใจสิ่งเดียวที่ให้ไปยังเป็นอย่างนั้นสิ้นสุด ขอแค่เธออยู่ตรง นี้ ได้เป็นหนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดียวทั้งหัวใจตั้งแต่ได้พบเธอก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ขอมีเธอในยามนี้ ใช่ได้ไหม ไม่ต้องนึกเลยถ้าวันพรุ่งนี้ไม่มีเธอ ชีวิตมันจะเดินได้อย่างไร ในวันที่ไร้กำลังและหมดแรงก็แต่ก็ยังได้ก็รู้ตัวว่าเธอนั้นคือเบื้องหลังทั้งหม นั้น แต่อยากบอกเธอว่าฉัน รู้สึกดี Oh baby หนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดือนที่หายใจหนึ่งปีที่ให้ไปยังเป็นอย่างนั้นก็พิสูจน์ ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ Baby หนึ่งวันที่รักเธอมันคือทั้งหัวใจตั้งแต่ที่พบเธอก็ไม่เหลือให้ใครแล้วก็ขอมีเธออยู่อย่างนี้ ได้ไหม เพราะฉันนั้นรู้ดี ว่าใครที่เป็นเบื้องหลังทุกความสุข จากเธอที่นี้ไม่ใช่ใคร โอ้ baby หนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดือนที่หายใจกี่ปีที่ให้ไปยังเป็นอย่างนั้นไม่สิ้นสุด ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ Baby หนึ่งวันที่รักเธอเป็นคือทั้งหัวใจตั้งแต่ที่พบเธอก็ไม่เหลือให้ใครแล้วก็ขอมีเธออยู่อย่างนี้ ได้หรือเปล่า
กับการที่พวกเราจะมาสนุกหรือมีความสุขกันนะครับ มันไม่จำเป็นว่าเราต้องเมาก่อนถึงจะมันได้ แต่ความสุขของพวกเรานั้นคือการที่พวกเรามาเล่นดนตรีร็อก คือพวกเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคน รักและพยายามจะทำมันให้ดีที่สุด จึงอยากจะฝากถึงวัยรุ่นไทยยุคใหม่นะครับ ให้ลดละเลิกและห่างไกลจากแอลกอฮอล์หรือยาเสพติดเหล่านี้นะครับ เพื่อสังคมที่ดีและเพื่อ ครอบครัวของคนที่คุณรักจะได้มีความสุขขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ